ดีงู สมอดีงู เกลือชานูดชานูดหน้ายาแล้วขอนดอก นี่ถ้าไม่รู้ภาษายานี่จบเลยนี่
ไม่รู้คือไรนะอาจารย์นะ
อืมนี่ร้านชานูดนะ
ต้องรู้ภาษา ชนุดนี่
ร้านชานูดแต่ขึ้นเป็นเต้าเต้าริมกำแพงแล้วถึงเอามาเป็นรถเรื่องเรื่อง
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสเดินทางไปที่วัด คีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกในช่วงเช้าเลยนะครับเพื่อที่จะ ร่วมเดินทางไปกับ
เก็บเด่นพอเดินมงคล
ดรพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์
ทำไมหนูไม่เอาแหลกออกมั่งล่ะนี่
หรือวัดน้ำตกที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ก็การไปครั้งนี้ก็เพื่อจะไปรับคัมภีร์ยาโบราณ จากเจ้าอาวาสวัดพรุใหญ่ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ในคณะก็มีสามเณรร่วมไปด้วยสามรูปและน้องพีนะครับ ก็ อนาคตว่าที่สามเณรเลยน้องพีนี่นะครับ มาถึงวัดนี่พระอาจารย์มหาขวัญชัยก็นำคณะ ไปกราบไหว้เจ้าอาวาสวัดผู้ใหญ่ผมก็ปลีกตัวออกมาไปกินข้าวนะครับ แล้วก็ ทราบ ภายหลังในช่วงที่อาจารย์รับคัมภีร์ทราบว่าสามเณรก็ไป ทำภารกิจด้วยนะครับไปขอบอนสีจากหลวงพี่ในวัดผู้ใหญ่ก็ได้มาคนละต้นสองต้นสำหรับน้องพีก็ กินอิ่มเรียบร้อยก็ ภารกิจก็ มาถึงบนรถไม่มีอะไรก็หลับอย่างเดียวนะครับ สำหรับคัมภีร์ ยาโบราณก็เป็นที่น่าสนใจคัมภีร์กับบอนสีนี่อะไรมันจะเด็ดกว่ากันนะครับมาดูบรรยากาศบนรถ
ได้มาละ
ในช่วงกลับนะครับ
ใช้บอล
แล้วก็ท้ายคลิปก็จะเป็น ช่วงที่อาจารย์มาเปิดคัมภีร์
สยามเลย สยามเลย
แล้วก็มาดูอักษรโบราณที่น่าสนใจ
สยามเลย ได้มาละ โอ้ยฉายบอล สยามเลย สยามเลย
ตัวมันเพื่อมันก็จะ
สยามเลย องค์นู้นสยามเลยองค์นี้ได้ไฟฉายมา ไฟฉายบอล ลูกเนน ลูกเนน โอ้นี่เอามาฝากอีกเสียงว่าเอามาฝากโยมวะ อ่าเนี่ย <coughs> มีจิต เป็นกุศล ตั้งแต่เป็นเนน นะครับ ก็เดินทางมากับพระอาจารย์นะครับมหาขวัญชัย ที่วัดคีรีวงศ์น้ำตกวันนี้อาจารย์มาธุระ
ได้คัมภีร์ยาไปด้วย
เรื่องไม้ แล้วก็เรื่องไปเรื่องของคัมภีร์ยาด้วยนะครับ ได้คัมภีร์ยามา ที่วัดพรุใหญ่ นะครับ อาจารย์เข้าไปเอาผมไม่ได้มีผมไม่ได้ตามเข้าไป <laughs> มัวแต่ มัวแต่กินข้าวเที่ยงอยู่ <laughs> กินของที่อาจารย์เอามาจากวัด ได้ขนมจากวัดผู้ใหญ่ คณะเณรก็ได้ <laughs> บอน บอนสีตามที่ทางโลกเขาชอบ เณรก็มีความชอบอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปมาเที่ยวกับพระอาจารย์นะครับ ที่วัดคีรีวงศ์วัดน้ำตก วัดซึ่งมีศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรไทยนะครับ ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ก็ถ่ายมาฝาก
มงคล หนูอย่าเพิ่งร้องก่อนนะได้เปิดคัมภีร์ก่อนก็ได้รับการถวายคัมภีร์จากท่านอาจารย์บุญมีเจ้าวาดวัดพรุใหญ่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร เป็นคัมภีร์ที่ท่านเล่าให้ฟังว่าเป็นของหลวงพ่อเลื่อนนะเลื่อนมันก็มีหลายวัดอะหลวงพ่อเลื่อนซึ่งเป็นสาธมิกกับหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวนซึ่งเป็นศิษย์เดียวกันกับหลวงปู่ไม่ใช่เป็นลูกศิษย์เป็นทายาทเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พันจันทสิริแห่งวัดบรรพตวิสัยก็ในนี้จะมีคัมภีร์ว่าด้วยเป็นภาษาพูดแต่เป็นภาษาไทยโบราณที่เขาพูดยังไงเขาเขียนอย่างนั้นแก้สะอึกก็คือทับศัพท์คำพูดไปเลยแก้สะอึกนิยาแก้สะอึกเอากระเบื้องเป็นเป็นมูลฐานก็คือเอายาสมุนไพรฝนกับกระเบื้องเอาเปลือกหอยเปลือกหอยแครงเผาให้ไหม้แล้วก็มาฝนกับกระเบื้องมีสมุนไพรและละลายกับน้ำมะนาวกินนี่แก้สะอึกคนโบราณนี่เป็นภาษาที่เขาเขาสอนยังไงเขาจะจดบันทึกอย่างนั้นแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจากประสบการณ์ของครูบาอาจารย์ที่ทำเนี่ยอันนี้เล่มนี้จะว่าด้วยยาแก้สะอึกแล้วก็ยาเลือดยาซางอันนี้เมื่อวานมีหลายเล่มอ่ะเดี๋ยวนะเป็นคัมภีร์ที่น่าศึกษามากอันนี้เป็นภาษาขอมล้วนๆอันนี้เมื่อวานไม่ได้เปิดดูเล่มนี้อันนี้เป็นอะไรนี่อ๋ออันนี้ลงผ้าประเจียดหรือลงเสาธง ตะกรุดติดหมอน เนี่ยมันมัน มันเป็นเวลาที่ ที่นานมาก ทำให้ตัวหนังสือเนี่ย เลือนลาง อันนี้มาท่องหลังนี่จะเป็นช่วง ยาซาง ยาซางและก็ซางเด็ก จะมีลักษณะที่ขึ้น เป็นรูปต่างๆที่เขาเขียนไว้นะเป็นเม็ด ต่างๆอันนี้เป็นยาซาง เนี่ย ยาซางยาอยู่ไฟของแม่เด็กยาน้ำนมไม่ดี นี่เป็นบางส่วน เนี่ยนิ้วรูปซาง การเขียนตัวหนังสือ แบบเนี้ย สมุดไทยขาวสมุดไทยดำเนี่ย ก็ใช้ทานเนี่ยสร้างในรูปสร้าง สร้างของหญิงเจ้าเรือนของแม่เจ้าเรือน สำหรับข้างขึ้นข้างแรม ถ้าข้างขึ้นจะอยู่ด้านไหนข้างแรมจะอยู่ด้านไหนนี่คือ นี่คือการวาดของคนโบราณ เขาใช้ต้นปอ เผา ให้เป็นถ่านแล้วก็ทำให้ละเอียด แล้วก็ผสมกับ น้ำปกติบ้างบางทีก็น้ำมะนาวบ้างบางทีก็น้ำกระสายาบ้างเพื่อมาจานเป็นตัวหนังสือเขียนอย่างเนี้ย เนี่ยเขียนเป็นตัวเลย ให้พิจารณาเนี่ยพิษก็ พอพานสะอีเราเด็กจะ ก็คือจอจานเราเรือสะ นอนาเนี่ยพิจารณา เรียนเอาเถิดเนี่ยนะ สระเอ แล้วสระอีก็จะอยู่บนยอยักษ์ไม่ได้อยู่บนรอเรือ เอาเถิด ถ้าเรา ถ้าเราควรได้ ควรได้ รูปใน ประเทศปฐมจินดานี่เป็นคัมภีร์ปฐมจินดา ส่วนที่สอง เนี่ย ในคัมภีร์ประถมจินดา คัมภีร์ปฐมจินดาก็คือว่าด้วยการกำเนิด เลือดและโลหิตฤดูของสตรี เป็นนิทาน เนี่ย อันนี้คือต้องต้องใช้เวลาในการแกะข้อมูล สิทธิการิยะดังกำเนิดสร้างเจ็ดวัน ถ้า ถ้ามารดาใดเกิดวันหนึ่ง ในครรภ์โดยสามเดือนมาจนกำเนิดคลอด สร้างขึ้นตั้งแต่เหนือสะดือเห็นไหม มามา สิทธิการิยะนี่คือเป็นคำคำ ภาษาพูดภาษาเรียง เป็นภูมิปัญญาของคนเมื่อก่อนที่บันทึกไว้ เนี่ย ดังกำเนิดสร้างเจ็ดวัน สร้างจะมีวันประจำทั้งหมดเจ็ดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธหัสศุกร์เสาร์ นะก็เรียกว่า เด็กเกิดวันอาทิตย์ก็เป็นสร้างเจ้าเรือนวันอาทิตย์ ก็จะเป็นสร้างเพลิงบ้างแล้วแต่ลักษณะ นี่ก็คือ ต้องไปแก้ที่น้ำนมของเด็กน้ำนมของแม่เด็กที่ไม่มีน้ำนมด้วยทำยาให้กิน อันนี้ยาแก้ตานขโมยผุดซานขโมยผุดรอบสะดือ ตามลิ้นตามกกหูตามผิวหนังเขาใช้น้ำของใบส้มปล่อยต้องแม่เด็กอาบแม่ของเด็กอาบบ้าง เนี่ย แก้ซาง โดยการต้มเอาก้างปลาแดงต้มอาบบ้าง นะเอาใบชุมเห็ด รากเพงพวยบ้าง นะต้มเนี่ย เอาชุมเห็ดไทยอ่ะชุมเห็ดไทยใบใหญ่ๆอ่ะ เอาเพงพวยที่ลอยบนน้ำเนี่ย เนี่ยต้มให้แม่ของเด็กอาบบางทีก็ตำพอก พอกบน กระหม่อมของเด็กแล้วแต่ว่ามันเป็นซางอะไรนี่ อันนี้แก้ซางซางควาย นี่ซางควาย จะเอาแบบที่ท่านทำความเข้าใจก่อน ขอเวลาเพื่อจะในการพิมพ์แล้วก็ อันนี้ ยาแสงพระจันทร์ เป็นยากวาดซางเด็ก นี่ก็รูปนะ นี่เป็นรูปของ ยาชะโลม คือสำหรับ แม่ของเด็กที่หลังจาก นะต้องต้มน้ำอาบและชะโลมอาบ กินอาหารควบคู่กันก็คือกินหมูผัดพริกไทยกระเทียมกี่วันสิบห้าวันสามสิบวัน ต้มน้ำอาบชะโลมโดยมีการข้าวประหอมมีลิ้นทะเลหรือว่า ลิ้นทะเลพวกขาวๆนี่ก็ นำไปต้มละลาย ชะโลมเอา ทาอันนี้คือ คนที่เขา จะรักษาแม่ของเด็กที่อยู่ไฟบ้างก็ขึ้นซาง คือจะมีปัญหาเรื่องน้ำขาวปลาพูดง่ายๆนะ ยาชะโลมสำหรับ ไม่ใช่ชะโลมแม่ของเด็กอย่างเดียวนะชะโลมเด็กด้วยทารกที่ได้เกิดด้วยได้เกิดได้สาม สามวันสามคืนเนี่ย ถ้าสะดือพันที่นิ้วขวาอันนี้อันนี้คัมภีร์นี้ดีนะ ว่าด้วยสารสะดือพัน เนี่ย เด็กเกิดได้สามคืน อ่าสามสารสะดือพัน เนี่ย พันผู้ ลงมาข้างสะดือสามนิ้วสางแดง คือพวกนี้ว่าด้วยสายสะดือที่พันพันคอบ้างพันขา ก็คัมภีร์นี้ เล่มนี้สมุดไทยดำสมุดไทยขาวเนี่ยเป็นการจารึกหลากหลายคัมภีร์เช่นหนึ่งคัมภีร์ปฐมจินดาว่าด้วยสัก ว่าด้วยสัตกรีแล้วก็คัมภีร์มหาโชตรัตน์ว่าด้วยเรื่องอาการเจ็บป่วยไข้ต่างๆของเด็ก แล้วก็การเก็บการลักษณะพันธุ์ของสายสะดือ เนี่ยเป็นการจารึกและเป็นการถ่ายทอดของของภูมิปัญญาของคนเมื่อก่อนภูมิปัญญานี้เกิดจาก หลวงปู่พันจันทสิริซึ่งมีสมัยนั้นน่ะ จะมีการสั่งสอนอบรมลูกศิษย์ที่เป็นคฤหัสถ์และก็เป็นบรรพชิตเยอะแยะหมด ส่วนนี้เนี่ยอาตมาก็ได้รับการบริ มอบถวายจากท่านเจ้าวาดวัดพรุใหญ่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ก็เป็นการรับสืบเนื่องมาจากหลวงพ่อเลื่อนหลวงพ่อเลื่อนกับหลวงพ่อรุ่งเคยมาเรียนที่วัดบรรพตวิสัยหรือวัดในเขาแห่งตำบลบางพร้าวอำเภอหนองสวน อาตมาก็ อยู่กับหลวงปู่เจียมหลวงปู่เจียมก็ไปศิษย์หลวงปู่พัน อีกทีหนึ่งความเป็นไปมามันก็เกี่ยวเนื่องกันก็เลยได้รับการ รับมอบมาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้านและประชาชนหวังว่าภูมิปัญญานี้ จะได้รับการสืบสานสืบต่อไปอย่างอนุชนรุ่นรุ่นต่อไปเมื่อหมด ครูบาอาจารย์มารุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งมามาถึงอาตมาอาตมาก็ได้รับการอบรมสั่งสอนจากหลวงปู่ อดีตเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกอาตมาก็ได้รับ เสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายทอดคนต่อรุ่นต่อไปอีกก็สู่ลูกเณรสู่ชาวบ้านเป็นการสืบสานสืบต่อภูมิปัญญาต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำคัมภีร์นี้ก็ได้กันนี่ว่าด้วยการ รักษาเด็ก สร้างเด็กรักษายาเลือดคนอยู่ไฟและก็หลายๆเกร็ดยาที่อยู่ในนี้ทั้งหมด นะก็ขอเจริญพรขอบคุณ ท่านเจ้าวาด และก็ภูมิปัญญาของชาติที่เป็นมรดกล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาและเรียนเป็นการวิจัยโดยการรักษาชีวิตคนจริงนับมาร้อยร้อยปีไม่ต้องเข้าห้องแลบแต่การรักษานี้เกิดผลสำฤทธิ์และเป็นการบันทึกว่าเนี่ย แม่เด็กเกิดอย่างนี้ต้องรักษาแบบนี้เด็กเกิดวันจันทร์ต้องรักษาอย่างนี้เด็กเกิดวันอังคารต้องรักษานี้นี่เป็นการวิจัยด้วยชีวิตคน ที่ได้ประสบความสำเร็จนับมาเป็นพันๆปีจึงตกทอดมาก็ขอเจริญพร ข้าว อ๋อ ปริศนา รากปริศนา อะไรเพื่อกุมทั้งสอง ดีงูทั้ง กุมทั้งสองต้น ดีงู สมอดีงู เกลือชานูดชานูดหน้าหยาแล้วขอนดอก นี่ถ้าไม่รู้ภาษายานี่จบเลยนี่
ไม่รู้คือไรนะอาจารย์นะ
อืมนี่ร้านชานูดนะ
ต้องรู้ภาษา สนุดนี่
ร้านชานูดแต่ขึ้นเป็นเต้าเต้าริมกำแพงเลยถึงเอาไปรู้เรื่องเรื่อง เออแค่ก็เคยเห็นแค่ร้านนู้นไหม ร้านในกา อ่าเทว่าร้านเพชรนะ เห็นมันขึ้นตรงนั้นมันจะมีบ้านนั่นก็มีกระยานเชือขึ้นแต่บ้านนะยานหนูดสมัยก่อนก็พาพอพอชอบที่มันเฮียนเพื่อไม่ให้น้ำเรื่องมันพองมิ้น ยาหนูดรักษาน้ำเรื่องเสื้อผู้พองรัวเรือนสมัยโบราณทั้งหมดเลยโลกินได้ นะเนี่ย เนี่ยยาหนูด ชอบในเหียนเฮียนหรือว่าไม่มียาชีสมัยก่อนนะก็ตัดยาหนูดใส่ในโลงเลย
อืม
เนี่ยถึงน้ำเรื่องมันจะไม่ส่งกลิ่นไม่มิ่นนะเนี่ยยาหนูดพอกไฟ คนแกเป็นเล่นเป็นอะไรก็ตามตัว
อ๋ออ๋อ
ก็ว่าเป็นเล่นเป็นโลนเป็นเฮ้าเป็นอะไรก็ว่านี่เลย
อืมอืม
นี่เลย เออ เห็นนะ แต่ยุคมันเฮ้าไปนะ
อืม
อันนี้ตัวใหญ่แต่นี่
โลนโลนนั่นเป็นโลน
เออเล่นเออนั่นน่ะเล่นโลนตัดโลนภาษาเนี่ยมึงอย่าโลนนักเลย เออเข้าใจ คือมันไม่มีรูปไม่มีไรหวาแต่สมัยก่อนนะแต่ว่าภูมิปัญญาที่มันออกมาปั่นเพื่อก็ทำแบบนั้นนะ